สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมใบทายผลรางวัลหุ้น ของวันที่ 14 กันยายน 2565 กันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันนะคะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 03 05 12 27 43 53 64 68 83 80 91 และ 92 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 05 53 และ 83 ค่ะ เน้นเลข 3 กับเลข 8 นะคะวันนี้ ที่มีเลข 3 ก็จะมี 43 03 53 และ 83 ค่ะ ส่วนที่มีเลข 8 ก็จะมี 68 83 และ 80 ค่ะ เลข 0 ของเราวันนี้มี 03 05 และ 80 นะคะ เลขเบิ้ลไม่มีค่ะ วันนี้เป็นเลข 2 มาแทนนะคะ มี 1 2 2 7 และ 92 เน้นเลข 8 เลข 3 แนวนี้ค่ะ ทายผล หุ้นวันที่ 14 กันยายน 2565 ฟังเอาเพื่อนเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง เรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ